พี่ตั้ม
ครับ
ของฝากจาก Giffarine Gift for Life ค่ะพี่
ไหนอะไรดูหน่อยยาแคปซูลกวาวเครือแดงมอดครับมอดเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าพี่ตั้มยังปกติสมบูรณ์แข็งแรง100%นะฟิตปังเดี๋ยวชกมวยให้ดูเลย
อย่ามาพูดเลยวันก่อนเห็นพี่เดินขึ้นบันไดแค่3ชั้นเนี่ยนะเหนื่อยหอบจะตายให้ได้เลยอย่ามา
เอ้า เห็นอีกเหรอ
acting คืออย่างนี้พี่ตั้มกวาวเครือแดงเนี่ยนะเขาไม่ได้มีประโยชน์แค่เรื่องอย่างว่าอย่างพี่ตั้มพูด
ครับ อืม
จริงๆเขาบำรุงร่างกายโดยรวมได้นะ
อืม
บำรุงระบบไหลเวียนโลหิตก็ได้ไม่อ่อนเพลียไม่เมื่อยแถมแคลเซียมเนี่ยนะ
อืม อืม อืม
มีประโยชน์มากสำหรับคนวัยทองอย่างพี่น้องเลยซื้อมาฝาก
อืม อืมขอบคุณมากๆเลยมดถ้างั้นถ้ามันดีอย่างนั้นนะพี่ตั้มต้องเบิ้ลเลยวันละ10 เม็ดเลยดีละ
เฮ้ยไม่ได้พี่ตั้มเดี๋ยวก็ตะกายข้างฝาแข่งกับจิ้งจกหรอก
อ้าว อืม
อาหารเสริมพวกนี้มันมี limit นี่พี่ดูข้างกล่องสิเขาบอกไว้ว่าพี่ควรจะกินวันละเท่าไหร่
เอาเหรอ อ๋อครับครับครับได้ได้ได้งั้นเอางี้เดี๋ยวพี่นะแวบไปสักอาทิตย์หนึ่งแล้วกลับมารายงานผลว่าจะดีหรือเปล่า
<laughs> จะไปฮันนีมูนใช่ไหมหายไปอาทิตย์หนึ่งเนี่ย
แหมก็วกวนอยู่แต่เรื่องเนี้ยนะเรานะว่าแต่ว่าเอาของมาฝากพี่อย่างเงี้ยครับมีอะไรมาอวดป่ะเนี่ย
แน่นอนค่ะพี่วันนี้เนี่ยนะคะเราก็จะวนอยู่กับเรื่องอย่างว่าเรื่องเดียวกันนี่แหละพี่
อืม อืม
คืออย่างนี้ค่ะไอ้กวาวเครือแดงของพี่และกวาวเครือขาวของน้องเนี่ยนะมันมีความมหัศจรรย์ค่ะวันนี้น้องมีสกู๊ปพิเศษเกี่ยวกับความมหัศจรรย์ของพืช2ชนิดนี้มาให้พี่ตั้มชมเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
อืม ครับ อืม ต้องรีบไปชมครับ
กวาวเครือ ในตำรายาโบราณว่ากันว่ามีถึง 4 ชนิดค่ะ คือ กวาวเครือขาว กวาวเครือแดง กวาวเครือดำ และกวาวเครือมอ กวาวเครือที่กำลังอยู่ในความสนใจของนักวิจัยและประชาชนทั่วไปคือ กวาวเครือขาว เป็นพืชไม้เลื้อย ผลัดใบ หัวใต้ดินมีขนาดใหญ่ ค่อนข้างกลมและคอดยาว กวาวเครือขาวถูกนำมาใช้เป็นส่วนผสมในผลิตภัณฑ์ความงามอย่างหลากหลาย เชื่อกันว่าสารสกัดจากกวาวเครือมีส่วนช่วยยกกระชับผิวพรรณให้เต่งตึง นุ่มเนียนและกระจ่างใสค่ะ